สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีโคลนนิ่งแอปบน Xiaomi นะครับ หรือว่าในระบบ Android ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนนะครับเผื่อเพื่อนๆสมาชิกอยากเล่น ไลน์ สอง ไอ ดี Facebook สอง User นะครับ หรือว่าแอปอื่นๆก็สามารถทำได้เหมือนกัน ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนดูเมนูที่ชื่อว่าแอปนะครับ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นให้เราคลิกคำว่าแอป Cloning แอป Clone นะครับ แอป Clone นี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีหลาย ๆ แอปที่รองรับนะครับ แนะนำ Facebook Messenger รองรับแอปโคลนต่างๆนะครับ Food Panda นู่นนี่ Lazada Lazada นะครับ Shopee Shopback TikTok นะครับ True ไอ ดี อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะ อันนี้ผมโคลนนิ่งไปแล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแอปนะครับ ก็คือแอป ไลน์ นะครับ ต่อไปผมจะโคลนนิ่ง Facebook เผื่อเพื่อนอยากโคลนนิ่ง Facebook เราคลิกได้เลยนะครับ คลิกเปิด เราก็ Messenger ด้วยนะครับ แอปไหนอีกครับ เป๋าตังไหมอ่ะ เป๋าตังเผื่ออยากจะเตรียมรับเงินจากรัฐบาล อ่ะ คลิกไป อ่ะ โอเค แล้วกด Home ดูนะครับ เลื่อนดู อ่า มาแล้วนะครับ เห็นไหม Facebook ก็จะมีหน้าแรกนี่ Facebook อันที่หนึ่ง อันนี้ต้นฉบับเลยนะครับ รวมถึง Messenger เป๋าตังหรือว่า ไลน์ เห็นไหมฮะ ไลน์ อันนี้ผมก็มีสอง สอง ไอ ดี นะครับ สามารถสมัครแล้วก็ใช้งานได้ทั้งสอง ไอ ดี เลยนะครับ Messenger ก็เหมือนกัน หรือว่าแอปอื่นๆก็ได้ เห็นไหมฮะ ส่วนขั้นตอนในการ ถ้าเราไม่ต้องการโคลนนิ่งล่ะ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นไปที่แอปเหมือนเดิม แล้วไปที่แอปโคลน เพียงแค่เราปิดแอปที่เราไม่ต้องการโคลนนิ่งแล้ว อ่ะ เช่น Messenger ปิดออก ตกลงไป Facebook ก็ตกลงไป เป๋าตังก็ตกลงไปนะครับ เรากด Home ดู เห็นไหมครับ ก็จะหายไปแล้ว ก็เหลือแต่ Facebook ตัวแรกนะครับ ที่ผมย้ายไปเมื่อกี้ หายไปหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ